Top สิบ เพลงแร็ปสุดฮิตแห่งปี สองพันยี่สิบ แล้วปีนี้จะมีเพลงอะไรบ้างนั้นที่เป็นเพลงฮิตแห่งปีนี้ที่ไม่ว่าจะเปิดที่ไหนเนี่ยก็สามารถร้องตามได้ทันที แล้วจะมีเพลงอะไรบ้างนั้นไปรับชมข้อมูลข่าวสารกันเลย ปีนี้ สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าเพลงแร็ปเนี่ยกระแสมาแรงเอาซะมากๆเลย มีเพลงฮิตที่ติดชาร์ตและดังไปถึงต่างประเทศหลายเพลง ซึ่งถ้าให้พูดถึงเพลงแร็ปยอดฮิตในปีนี้ ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้ยินและสามารถร้องตามได้ทันที และในคลิปนี้จะเป็นการจัดอันดับเพลงยอดฮิตที่ผมจัดขึ้นมาเองจากความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆ บวกกับเวลาที่ผมไปที่ไหนเนี่ยก็จะได้ยินเพลงพวกนี้มาโดยตลอดทั้งปี แล้วปีนี้ก็ใกล้จะหมดปี สองพันยี่สิบ แล้วด้วย ผมก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยทำการจัดอันดับเพลงฮิตเอาซะเลย แล้วจะมีเพลงอะไรบ้างนั้น เป็นเพลงของศิลปินท่านใด แล้วเพื่อนๆจะร้องตามกันได้หรือไม่ ไปดูกันเลย เริ่มจากเพลงที่ สิบ ได้แก่เพลงคนตายของyoungohm กับท่อนฮิตติดหูนะที่ว่า Real stick with real fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead ซึ่งyoungohmก็ได้บอกว่าผมเคยได้ยินเนื้อเพลงของพี่อิวอยู่ประโยคนึงว่า real stick with real fake stick with fake ซึ่งผมตีความหมายประมาณว่าคนที่เฟี้ยวๆก็มักจะอยู่กับคนเฟี้ยวๆ ส่วนคนที่ไม่เฟี้ยวก็จะอยู่กับคนที่ไม่เฟี้ยว ผมเลยยกประโยคนี้มา represent แก๊ง already dead เพราะผมการันตีได้เลยว่าในแก๊งคนตายเนี่ยไม่มีใครเลยที่ไม่เจ๋งจริง ก็เป็นการการันตีจากเจ้าตัวของyoungohmเลยนะสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยก็ได้มีการลากจอบลากเสียมนะ เหมือนจะมาฝังใครสักคนนี่แหละ เนื้อเพลงก็จะพูดไปถึงแก๊งของyoungohmนะก็คือแก๊ง already dead นั่นเอง ในเพลงเนี่ยยังมีการแทรกพีเนดีนิดหน่อยนะ ว่าไอคนที่มึงบอกว่า real ยังมาขอกูถ่ายรูป ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้มีประเด็นกันอยู่ ซึ่งเพลงถูกปล่อยออกมาก็ติดอันดับหนึ่งในมาแรงในตอนนั้นนั่นเอง ต่อไปอันดับที่ เก้า ได้แก่เพลง First Day Out School ของ one mill ที่ได้ Diamond มา featuring ด้วย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยสื่อความหมายได้อย่างตรงตัวเลยนะว่า พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยออกจากโรงเรียนมาเพื่อทำเพลงโดยเฉพาะ รวมถึง Diamond ด้วยก็เรียกได้ว่าเรียนไม่จบกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่สามารถประสบความสำเร็จในการทำเพลงจนมีชื่อเสียงเงินทอง เพลงนี้เนี่ยก็มาในแนวแทร็ปนะ ซึ่งแน่นอน one mill เนี่ยก็เป็นไอดอลของคนหลายๆ คนเลยนะในการทำเพลง ซึ่งเขามีแฟนคลับมากมายเลยนะ เพลงนี้ยอดวิวก็ปาไป สี่สิบ ล้านวิวแล้ว ซึ่งพวกผมเองก็ได้รอติดตามผลงานของ one mill และจะต้องมีเพลงที่ฮิตติดชาร์ตออกมาอีกแน่นอนสำหรับแรปเปอร์ท่านนี้ ต่อไปอันดับที่ แปด ได้แก่เพลงว่าแต่ผู้สาวของตาเนม ที่ได้ Z TRIP มาร่วมแจมในเพลงนี้ด้วย ซึ่งตาเนมพูดไปเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่เพลงของเขาเนี่ยไม่เหมือนเพลงอื่นๆที่ทุกคนได้ฟังมาอย่างแน่นอน ด้วยน้ำเสียงเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ เพลงนี้ก็ได้ไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ดอย ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มเจ้าป่าซะด้วย นางเอก เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นสาวหน้าตาหมวยนะน่ารักเชียว เพลงนี้ก็มีท่อนฮิตที่ร้องตามกันได้เลย อย่างว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา และZ TRIP ที่มาแจมเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสียงโคตรนุ่มเลย มาร่วมแจมในเพลงนี้ เรียกได้ว่า feel ดีสุดๆ ฮิตไม่ฮิตเพลงนี้ก็ปาไป แปดสิบ ล้านวิวแล้ว ต่อไปอันดับที่เจ็ด แฟนใหม่หน้าคุ้นของ maiyarap ที่ได้ milli มา featuring ด้วย Produced by Bossa on the Beat ที่ท่อนฮุกติดหูร้องว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ซึ่งถ้ามองเนื้อหาในเพลงค่อนข้างจะเจ็บปวดนะก็คนที่แบบว่าเฮ้ยนี่เพื่อนนะแต่พอเลิกกันไปกลับไปคบไอ้คนที่บอกว่าเป็นเพื่อนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรจี๊ดเลยนะซึ่ง เอ็ม วี ก็ได้ไปถ่ายทำที่ร้านเหล้าได้บาร์เทนเดอร์อย่างเลซี่ล็อกซี่กับออร์แกนิกและก็ได้ milli มา featuring ด้วยที่เรียกได้ว่าเสียงโคตรปั่นเลยนะตอนนี้ยอดวิวก็ปาไปห้าสิบล้านวิวแล้ว ต่อไปอันดับที่หกเก็บทรงไม่อยู่ของแวนโกะที่ได้ไดมอนด์มา featuring ด้วยเพลงนี้เรียกได้ว่า feel โคตรปั่นมีท่อนฮิตติดหูคือเก็บทรงไม่อยู่ทำไมมันเมาอย่างนี้โดนไปสองสามทีโคตรดีรู้เรื่องเลยกับจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกที่เอาไว้เต้นที่ร้านเหล้าต้องยอมรับเลยนะว่าเพลงนี้จังหวะสนุกพาเต้นเอาซะมากๆยิ่งคนร้องเป็นแวนโกะเนี่ยคนนี้เรียกได้ว่าสายปั่นอยู่ละเพลงนี้ถูกปล่อยมาในช่อง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ที่ เอ็ม วี ออกแนวเกมเมอร์หน่อยๆที่ได้ไดมอนด์มา featuring ในเพลงยอดวิวก็ขึ้นรัวๆจนตอนนี้เนี่ยปาไปเกือบห้าสิบล้านวิวแล้ว อันดับที่ห้าผมให้เพลงพักก่อนของ milli สำหรับแรปเปอร์หญิงท่านนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงจริงๆที่สไตล์โดดเด่นมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เพลงพักก่อนก็ได้โปรดิวเซอร์ดังอย่างนีโน่มา produce ให้ซึ่งเพลงถูกปล่อยออกมาซึ่งไวรัลมากในตอนนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็ได้ยินคนเปิดเพลงพักก่อนของ milli เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าทุกที่เลย milli เนี่ยเป็นแรปเปอร์หญิงอีกคนที่น่าจับตามองมากๆเพลงพักก่อนก็ดังจนยอดวิวตอนนี้เนี่ยก็ปาไปเจ็ดสิบแปดล้านวิวแล้ว ต่อไปอันดับที่สี่ผมให้เพลงกลัวเครื่องบินของ illslick พอพูดถึงชื่อ illslick เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักนะเพลงกลัวเครื่องบินก็ได้ปามี่มา featuring ด้วยมากับเสียงนุ่มๆที่พอร้องขึ้นมาเนี่ยคนที่ได้ฟังเนี่ยเรียกได้ว่าขนลุกแน่นอนเพราะว่าเพราะเอาซะมากๆเพลงนี้มาในจังหวะที่ช้าๆนุ่มนวลที่พูดถึงเรื่องราวความรักที่ก็ไม่ได้สมหวังสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความทรงจำดีๆอยู่ในนั้น เอ็ม วี ก็ทำออกมาได้ดีซะมากๆและแน่นอนชื่อ illslick การันตีผลงานคุณภาพทุกเพลงเพลงกลัวเครื่องบินตอนนี้ก็ปาไปจะหนึ่งร้อยล้านวิวแล้ว ต่อไปอันดับที่สามเดียวดายของ Sprite ใจฉันเดียวดายเวลาที่ฉันนั้นขาดเธอเท่านี้เรียกได้ว่าติดหูเลยกับเพลงเดียวดายของ Sprite ที่แจ้งเกิดในวงการแรปเปอร์ในรายการ Show Me The Money Thailand Season สอง ที่เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยเพลงที่มีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งผสมผสานอยู่ด้วยซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยก็เปิดตัวมาอยู่ในคุกนะก็โดนขังเป็นภาคต่อจากโชว์ครั้งก่อนที่โดนจับ ซึ่งเพลงนี้ก็ฮิตติดหูมากๆการันตีความฮิตด้วยยอดวิวทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวไปแล้วซึ่งสไปร์ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะแต่มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำเพลงเอาซะมากๆเป็นเด็กอีกคนที่น่าจับตามองมากในขณะนี้ ต่อไปอันดับที่สอง ก่อนนอนคืนนี้ของ youngohm ซึ่งเป็นหนึ่งในอัลบั้ม Bangkok Legacy ซึ่งตอนแรกที่ปล่อยออกมาอัลบั้มเนี่ยเป็น audio ก่อนนะ แล้ว เอ็ม วี ถึงค่อยตามมาทีหลัง ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยในอัลบั้ม youngohm เนี่ยจะไล่ dynamic นะตั้งแต่เพลงค่อยๆช้าจนเริ่มเดือด แล้วก็จบด้วยเพลงที่จากลา ถือเป็นอัลบั้มที่ยอดเยี่ยมมากๆของ youngohm ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีอัลบั้มใหม่ออกมาให้ติดตามกัน สำหรับเพลงก่อนนอนคืนนี้จะพูดถึงแฟนสาวที่ก่อนนอนเนี่ยก็ต้องคุยกันคิดถึงกันเสมอๆในทุกวัน ดนตรีก็ออกแนวสนุกๆที่ได้นางเอก เอ็ม วี อย่างฟ้าอริสรา และชาวแรปเปอร์มากหน้าหลายตามาร่วมใน เอ็ม วี นี้ด้วย เพลงนี้ก็ดังไปหลายที่เลยรวมถึงดังใน TikTok ด้วย ซึ่งคนเอาไปเต้นกันเต็มเลยสำหรับเพลงนี้ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งจนได้นะครับ ได้แก่เพลงสุดปังของ milli milli เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ไปร่วมงานในค่ายต่างประเทศมาแล้วนะ ซึ่งเพลงสุดปังเป็นซิงเกิลที่สองของแรปเปอร์สาวอย่าง milli ซึ่งซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือเพลงพักก่อนที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้น ซึ่งเพลงนี้ก็ได้มีการร้องหลายภาษาเลยนะ ทั้งภาษาเหนือ อีสาน ญี่ปุ่น อังกฤษ ที่ เอ็ม วี เรียกได้ว่าทั้งการแต่งตัวทั้งพ็อปเนี่ยจัดเต็มเอาซะมากๆ เป็นแรปเปอร์หญิงที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ ทั้งการร้องในรูปแบบที่แตกต่าง และเป็นเอกลักษณ์ จึงทำให้ผมยกให้เพลงสุดปังได้อันดับหนึ่งเพลงแร็ปสุดฮิตแห่งปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่า สิบ อันดับที่ผมได้พูดไปเนี่ยทุกคนก็ต้องเคยฟังกันเกือบทุกคน ซึ่งอันดับที่ผมได้จัดไปเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ยอดวิว แต่วัดความพึงพอใจของผม ถ้าไม่ถูกใจเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วย ซึ่งปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฮิปฮอปมาแรงเอาซะมากๆ มีหลายเพลงที่ขึ้นติดอันดับหนึ่งในมาแรง มีรายการแรปเปอร์หลายรายการทั้ง The Rapper Show Me the Money Thailand Season สอง แล้วก็มีเพลงฮิตที่ติดหูกันหลายเพลง แล้วเพื่อนๆล่ะ มีเพลงแร็ปสุดฮิตแห่งปี สองพันยี่สิบ ในใจกันบ้างไหม ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊ก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ